ความในใจของเขาที่มีต่อคุณเวลานี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างเรามาดูกันนะทุกคนเป็นดวงแรนดอมนะเป็นดวงโดยรวมนะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เวลานี้คนคบคนคุยของคุณนะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เป็นดวงแรนดอมนะ เป็นดวงโดยรวม เขารู้สึกอย่างไรบ้างกับ ขอ5 ใบนะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง คนคนนี้เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะ หรือสลับกันคุณอายุน้อยกว่าเขาก็ได้นะคนคนนี้เป็นคนธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนู เขาคนนั้น เคยมีความเสียใจเคยมีความผิดหวังมาก่อน เขาเคยมีความเสียใจเขาเคยมีความผิดหวังมาก่อนนะคนคนนี้3 ดาบ เมถุนตุลกุม3 ถ้วย เขาเคยมีความสุขเคยมีความสมหวังเคยมีความสมบูรณ์มาก่อนนะคนคนนี้ เขาเคยมีการเฉลิมฉลองมาก่อนทุก คนคนนี้จะมีการเดินทางนะโดยชาริออตทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเขาจะมีการเดินทางมาหาคุณนะ คนคบคนคุยของคุณคนนี้เขามีความรู้สึกที่จะเดินทางมาหาคุณนะทุกคน เขาอยากจะมาเฉลิมฉลองกับคุณนะคนคนนี้ บางคนบางท่านบางคน บางคู่อาจจะคิดถึงกันมากมายนะคนคนนี้ราชินีเหรียญคิดถึงกันมากมายนะคิดถึงกันมากๆนะคนคนนี้ เขาเป็นคนค่อนข้างมีโก้นะทุกคนคนคนนี้คนมีโก้มากนะ จะมาขยายไพ่ก่อนว่าคนนี้เป็นคนยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณนะที่ว่าได้พูดคุยกันคนคนนี้ เวลานี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ10 ถ้วยกรกฎพิจิกมีน เขาคิดอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะคนคนนี้เขาคิดอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณ เขามีความมั่นใจกับคุณที่ผ่านมาเขามีความผิดหวังเขาเคยมีความเสียใจมาก่อน3 ดาบ ต่อจากนี้ไปเขาจะคิดถึงคุณเขาจะมาหาคุณเขาจะเดินทางมาหาคุณ เขาพร้อมที่จะ รับคุณ เรามาขยายไพ่ไพ่ดีมากๆนะทุกคน ไพ่ดีมากๆนะเขาอยากสร้างครอบครัวคุณ10 ถ้วย 4 ไม้เท้าเขาอยากจะมีครอบครัวที่มั่นคงกับคุณนะทุกคน3 เหรียญเขาอยากจะมาเจรจาพูดคุยกับคุณนะ คนคนนี้ที่ไม่ได้พูดคุยกันที่คนทางไกลคนนี้เขาอยากจะมาสร้างครอบครัวกับคุณเขาอยากจะมาพูดคุยกับคุณ เขาอยากจะมีครอบครัวมั่นคงกับคุณนะคนคนนี้เป็นคนที่รักจริงหวังแต่งนะ เขาอยากสร้างครอบครัวคุณอย่างมั่นคงสีไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ เขาอยากมาพูดคุยกับคุณอยากจะมาเจรจากับคุณนะ คนคนนี้รักจริงนะคนรักจริงหวังแต่งมากๆเลยนะ